มาแล้ว เราจะมาขายเวนะ เราจะมาขายเวล่ะอ้าว เซ็นเซอร์ก่อนอิมหันกล้องมาทางนี้หน่อยทางนี้ทางนี้
เท่านี้เหรอคะ
ทางนี้ทางนี้มานี้ไปอีกโอเค มา หันตูดให้คุณผู้ชมก่อนเดี๋ยวใส่กางเกงก่อนเดี๋ยวป๊าใส่เสื้อให้ เสื้อเดอะฮักใหม่ล่าสัตว์ของไทก้าเลย ใครซื้อให้ แต่กล้องโอ้โห ชึบ1 2 3โอ้โห ใช่เสื้อป๊าเป็นเทพเจ้าสายฟ้าแลมโบ เป็นเสื้อใหม่ที่จะแจกให้กับ FC รายการ What อะไร What the fuck โอ้โห หุยกางเกงก็มีเดอะฮักมาป๊าใส่ให้เลย
อันนี้ตกใจเลยค่ะ
อันนี้เปิดไฟไม่ได้ แต่ผ้ามันนิ่มมาก ผ้ามันนิ่มมากเลย เอาเลยโอ้โหมีเดอะฮักตั้ง2ตัวนะ อะไรจ้า นั่งเลยลูกชาย โอ้โห ไทก้าอยากเปิดใช่ไหม เวเราชื่อยี่ห้อเวอะไร ใช่เวบูลินเวเรามีกี่รสชาติ5รสชาติมีรสซู กัสรสกา ช็อกโกแลตชา แล้วก็สตรอเบอร์ ใช่เวเรามีขายที่ไหนนะ ใช่มีขายที่ร้านวัดสัน ไหนลองเปิดซิแล้วไทก้าลองดมซิรสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไง หอมไหม โอ้โห ไหนลองเปิดกล่องสตรอเบอรี่มาดูซิ ใครที่อยากลดนะครับ1เดือนลดกี่กิโล5 กิโลครับผมเปิดกล่องมาดูซินี่แกะมาดูกล่องนี้200กว่าบาทเท่านั้นนะครับมีตาฮาลาน
จะแกะนี้
อ๋ออยากเทออกมาเหรอ อยากเทออกมาเหรอโลก เรามีรสนี้ด้วยนะ ช็อกโกแลตเรามีทุกรสนะครับในขนาดไซส์200กว่าบาทนะครับ ซื้อที่วัดสันหรือสั่งออนไลน์ก็ได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะแถมกระเป๋าเดินทางด้วยนะจ๊ะ โอ้โห ถ้าเกิดสำหรับไซส์1ปอนด์นะครับ1ปอนด์ มีแถมแก้วเชคด้วยนะครับแจกฟรีนะครับ ถูกที่สุดแล้วในอาณาจักรของเรา โอ้อันนี้แก้วเชคของเวแม็กนีโต้ ป๋าเปิดให้เอาอะไรลูก นี่เหรอแก้วปั่นไฟฟ้าเหรอ เอาอะไรนะเอาเวยี่ห้อนี้เหรอ อันนี้ยี่ห้ออะไร หันมาทางนี้หันมาทางนี้ เล่นทางนี้ อะไรนะ อาจจะลงใช่ไหม ป๋าอุ้ม ไปไหนกันดี ไปตรงนู้นนะ bye bye FC ก่อนไปละ See you ไป อย่าลืมนะจ๊ะ1 เดือนโอ้ยมีเด็กอยากมาขายเวข้างล่างด้วยดูแล้ว เอา bye bye หน่อย bye bye ไปครับ1 เดือนลด5 กิโล